อันนี้ครับจะเป็นบล็อก กระแทกไร้สาย รุ่น OSID แปดสามศูนย์ นะครับ เป็นตัวสั้นสั้นมาก สั้นกว่า สั้นเนี่ยครับแบต ความยาวก็อ่าสักผมมาพร้อมครับ ตลับเมตรนะครับ สักครู่สักครู่ว่า ก็ระยะก็ ประมาณ เก้าเซนนะฮะเก้าเซนแต่ระยะรวมที่เขาเขียนไว้สิบสองเซนก็คือจนปลายเลย ก็สั้นมาก ระยะอย่างกับแบต ยาวเท่ากับแบตเลย ก็ ลองประกอบกันนะฮะ มีมือเดียว ปึ๊บ ใส่ก็ได้เลย อ่าก็ ตัวนี้สเปค ก็คือ ตามเคมนะครับ ขันคายหกร้อยห้าสิบนิวตันเมตร ขันเข้าก็ สามโหมดสามร้อยห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ก็ อันนี้ก็ทั่วไป วัสดุ ก็ ก็ก็ OSUKA ไม่รู้เหมือนกัน ก็บล็อกทั่วไปบล็อกจีนบล็อกอะไรงี้มันก็ประมาณนี้หมดนะฮะ ก็ ตัวนี้ดูโหมดดูโหมด จะมีโหมดป้องกันน็อตตก แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มปรับโหมดนี่ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับโหมด นะครับ ก็ อันนี้เป็นนี่นี่ผมปรับเป็น กันน็อตตกนะครับ ก็คือ นี่เห็นไหมกดค้างนะ นี่แต่ถ้าเป็นโหมดปกติอ่ะมันก็มีโหมด โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามอะไรเงี้ยครับก็เป็นโหมดทั่วไป ก็สมมติ เรางี้ เห็นไหม อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็ เบอร์สามนะฮะ สลับปุ๊บ ก็ถ้าเป็นโหมดขันเข้าเนี่ย มันจะไปโหมดนี้ไม่ได้ มันก็เหมือนกัน แค่แค่หมุนกลับด้าน อืมนะฮะ ครับ สั้นได้ใจ เสียงกระแทกนี่ สักครู่นะฮะอ่ะเสียงกระแทกนี่ อันนี้ในกล่องเขาแถมมาด้วยนะครับ ก็เป็นบล็อก เบอร์ยี่สิบเอ็ดของ OSUKA นะฮะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็วิธีใส่ก็บล็อกทั่วไปฮะ นี่นี่เราก็ใส่ให้มันตรง ตึ๊บนิดหน่อย อึ๊บอ่า เสียงกระแทกก็ ทำไงดี ขออีกสักทีหนึ่ง นี่บุกเบอร์สามนะเอาฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้ฮะ ไม่คิดมันจะดังขนาดนี้ จิ๋วแต่เจ๋ว เอาเรื่อง